ก็มาพบพ้อกับโอปอเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็ได้แหล่งข่าวมาใหม่
ครับ
เป็นพระธุดงค์เนาะค่ะ เอฟ ซี เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง มองไม่นี่ว่าแม่นคักเสียเด้พี่น้อง เข้าสามตัวพุ่นเด้ จนเพิ่นต้องย้ายวัดหนีมาปักกลดในป่า
ครับผม ครับ
ในดงงูเหลี่ยม
งูใหญ่
ดงงูใหญ่บ่เขาเอิ้น
ครับผม ครับ
ค่ะ เขามาแล้วกดคนละไลค์ละแชร์เด้อค่ะเด้อฟังเป็นแนวทางชอบจังตามบ่มักกะผ่านมีเขามีหลุดเนาะค่ะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเฮาก็วิเคราะห์ตัวเลขเนาะค่ะ อันนี้ก็หาข้อมูลแนวทางเพื่อจะดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะงวดวันที่สิบหก
ใกล้วันแล้วนะครับเนาะ
มื้อนี้สิบห้าแล้วเด้มื้ออื่น
ครับผมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แล้วนะครับ
มื้ออื่นเลขออกแล้วเด้นี่
ครับผม
ค่ะเอาสวัสดีโอปอค่ะเป็นจังไดอันบ่แม่นพระธุดงค์ตัวละแสนบ่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่ครับ พระธุดงค์ตัวละแสนท่านเลิกออกแล้วครับ
มาใหม่อีกเหรอ
ใช่ เพื่อนไปอินเดียไม่รู้หายเงียบไปเลยครับ
บ่ทันติดต่อกันทันใดจักเที่ย
อันนี้พระธุดงค์ในป่างูใหญ่ ทำไมถึงว่าในป่างูใหญ่ เพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังผมนี่
ค่ะ
อันนี้ที่ผมเนาะ นี่ตรงข้ามกันจะเป็นป่าใหญ่นะครับ
อืม
ท่านมาปักกลดอยู่ที่นี่นะฮะ
ป่าใหญ่อีหลีเลย
ใช่ เมื่อวานก็มีพี่ๆนะครับ มาจากตลาดนะครับ
อ๋อ
มาเที่ยวเล่นมาไหว้ปู่นี่แหละ
มาขอพรปู่
เอ่อมาขอพรปู่ แล้วก็ได้นำน้ำไปถวายท่านพอดีนะครับ อืม ก็เลย เออ ก็ได้นำน้ำไปถวายแล้วทีนี้ ท่านก็มาปักกลดอยู่ที่นี่นะครับผม
ค่ะ
อืม ก็เลย โอ้ อยาก อยากได้แนวทางเนาะ ก็คือว่าไม่ได้ คือ คือท่านไม่ปล่อยหรอก แต่ แต่ก็อยากได้นะ คือมัน มัน ใน ในความรู้สึกเนาะ ฝัน ฝันนะครับ ก่อน ก่อนที่จะได้เข้าไปหาท่านเนี่ย คือผมฝันว่าได้เข้าไปในป่านี้นะครับ
อืม
ก็ขับผ่านไปผ่านมาตลอด
ก่อน ก่อนเพิ่นจะมานะ
ใช่ ขับผ่านไปผ่านมาตลอด ก็เลยเห็นทางเข้าไป
ค่ะ
ก็เห็นรถ รถลูกศิษย์ลูกหาท่านเนาะ จอดอยู่
ค่ะ
อ่า ก็เลยคันสีแดงๆหรอก อืม ก็เลย เออ ลองเข้าไปดูซิมันคืออะไร เออ ท่านก็มาปักกลดอยู่ที่นี่นะครับผม อืม ก็เลย ก็เลยเจอ นะครับ ก็เป็นพายหญ้าอะไรนี่แหละครับผม
เพิ่นกำลังสร้างเห็นว่าเพิ่นขาดไผ่หญ้าเด้อค่ะ
นี่ดิอยู่ตรงข้ามนี่ ขาดพายหญ้า แต่ท่านไม่ได้บอกเลขนะครับเนาะ แต่ท่านไม่ได้บอกนะ วันนี้ แต่มีลูกศิษย์ท่านบอกมา นะฮะ
โอ้ ผู้ติดตามเพิ่นมาก็มี
ใช่ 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 งวดที่แล้ว ศูนย์สี่สี่ นะครับผม
โอ้ ลูกศิษย์เพิ่นบอก
ใช่ งวดที่แล้ว ศูนย์สี่สี่ นะ ท่านให้มานี่คือ สามตัว ให้เฉพาะลูกศิษย์แหละครับผม แต่ว่าเรา
ผู้อื่นก็บ่ได้
เราก็หาแนวทางเนาะ
ค่ะ แต่ว่า อั่น ถ้าถูกนี่ก็โอปอก็ตั้งใจว่าสิไปซื้อไผ่หญ้าให้เพิ่นเพิ่นจะมุงกุฏิ
ซื้อพายามาให้ท่าน ครับ ท่านจะมา
กุฏิเนาะ
ใช่ ท่าน เพิ่นอยากมาเงียบสงบแล้วครับ แต่
อืม
แปลกนะ มา มาอยู่ตรงข้ามที่ของยูทูบเบอร์พอดีนะ มันจะสงบไหมเนี่ย
ก็สิสงบอยู่หั้นล่ะ
เออ
เพิ่นก็อยู่ในป่า
เออ
เราก็บ่ได้ไปกวนเพิ่นเนาะ
ใช่ เรา เรา เราไม่ได้กวนนะครับแต่
อืมแต่ว่าก็คือเบิกทรัพย์กับโอปอนี่สิไปสร้างวัดช่วยเพิ่น
ใช่ ครับ
เพิ่นก็มาอยู่ที่เพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นอยากสร้างวัด
ครับผม
หมู่บ้านเขาไปเบิ่งเพิ่นมุงกุฏิแล้ว ยังแต่หลังคา หลังคาเพิ่นอยากได้เป็นไผ่หญ้าเพิ่นว่า
ใช่ครับ
เบิกทรัพย์เลยอธิษฐานจิตเอาว่าถูกเลขแล้วสิซื้อไผ่หญ้าไปให้เพิ่น
ครับ
เพิ่นสิมา อั่น ปฏิบัติธรรมอยู่นี่เพิ่นสิ
ปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นสำนักสงฆ์ก่อนจั่งซี้นะ
ครับ
เป็นที่พักสงฆ์เนาะเพิ่นว่า
แต่ว่าก็ไม่ได้ไปกวนท่านหรอก ก็คือว่า
ค่ะ
จะถามพวกลูกศิษย์ลูกหาท่านมากกว่านะครับ
คนที่อยู่ติดตามเพิ่นมาเขาบอก
ใช่ คือ ใช่คือคือ
อืม
คือเราจะไม่รบกวนท่าน เราจะไปทำบุญอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามสวนผมเลย
คือวัดนี้เพิ่น เพิ่นบ่ถือเงินเดะ
ไม่ถือครับ
ไผจะทานกระเบื้องหรือว่าเสาอิฐ
ให้ซื้อมาเอาเลยครับ
หินปูนทรายซื้อมาเลยเพิ่นบ่ถือ
ครับ หรือว่าให้ลูกศิษย์ท่านไปซื้อเลยก็ได้
ค่ะเพิ่นจะมาปฏิบัติธรรมส่วนตัวเพิ่นอยากอยู่เงียบเงียบนะเพิ่นก็
อย่างเงี้ยนะ ครับ
แต่ว่าสำหรับญาติโยมจะเข้าไปร่วมสร้างก็สิได้อยู่ล่ะมั้ง ได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ให้ซื้ออุปกรณ์ไปโลดจั่งซี้นะ
ได้ ครับ
น้ำก็บ่มีเดะ เพราะว่ามื้อนั้นมื้อวานเอาน้ำแพ็กไปถวายเพิ่น เพิ่นบ่ทันได้
ครับผม
เพิ่นกำลังรื้อป่าเข้าในป่าพู้นน่ะทึบทึบเออ
ทำทำเป็นช่องพอที่คนเดินเข้าได้
<coughs> อือ ช่องน้อยน้อยหนึ่งแหม
นะครับ ใช่ ก็คือมาดูได้ครับผม มาดูได้ มาดูได้นะครับคนที่อยากมาดูเนาะมาดูได้
ค่ะเดี๋ยวเบิกทรัพย์สิพาไปกราบดอก
ครับ
เพิ่นก็เลยให้เลขมาหั้นบ่ค่ะโอปอ
ครับมันไม่ใช่คอนเทนต์นะ เอฟ ซี นะ อันนี้คือเรื่องจริงครับ นี่ข้างหลังผม ข้างหลังผมเป็นพระธุดงค์
นี่เรื่องจริง
นะครับ
เราก็อยากช่วยเพิ่นสร้างเนาะ
ใช่ บางท่านอาจจะว่า โอ๊ย คอนเทนต์หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ มาดูได้ครับ มาดูได้ ก็คือว่ามาอยู่พอดีเลยจะได้ทำบุญใกล้ๆเนาะ เบิกทรัพย์เนาะ
แม่น
ครับ เราจะได้ช่วยท่านสร้างด้วยแหละครับ
แต่ว่า ก่อนออกมาลูกศิษย์เพิ่นให้เลขมา
ให้มา
ถามถึงที่มาเพิ่นบ่ปาก
เพิ่นไม่บอกครับ เพิ่นไม่บอกอะไรเลยเพราะ
อืมลูกศิษย์เพิ่นแหม
มีแต่ลูกศิษย์อย่างเดียว
เพิ่นบ่ปากที่มาแหม
ใช่
ก็เลยเอิ้นว่าพระธุดงค์อิหยังเกาะ
พระธุดงค์ป่างูใหญ่ เพราะมันมีงูใหญ่อยู่ในนั้นครับ
ป่างูใหญ่บ่
ครับ คือประวัติชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าจะมีงูใหญ่อยู่ข้างหลัง ข้างหลังผมนี่แหละ
อืมอืม
ป่าข้างข้างหลังเนี่ยเป็นงูใหญ่ งูเหลือมใหญ่นะครับ ก็เลย เออ ก็ไป ไปสนทนาธรรมกับท่านมาแล้วนะครับ แต่ แต่ไม่ได้ไปขอเลขขออะไรหรอกครับ
อืม
ก็คือ
ได้ยินจากลูกศิษย์เพิ่น
ญาติเออได้ยินลูกศิษย์เขาคุยกันก็เลยไปขอเข้ามา
อืม
ได้มาสามตัวเลยนะครับ
เพื่อมันถูกเนาะ
ใช่
ก็มาฝากตอน
แต่
เอฟซี
ใช่เผื่อถูกขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้นะครับผม มันจะเข้าหรือมันจะหลุด ได้ยินมาอีกทีนึง ผมก็มาแบ่งปัน
เทิงโอปอฝันบ่ค่ะ ฝันจั่งใดเกาะ ที่แรกก่อสิพ้อเพิ่นพระธุดงค์
ก็คือขับไปขับมานี่เราก็ไม่รู้หรอกว่าท่านมาอยู่นี่
ค่ะ
อืม ฝันว่าได้เข้าไปในป่าจะเป็นทางแคบๆเข้าไป
อืม
ขับมาขับรถมาเราจะมาสวนเนี่ยแหละครับผม ปรากฏว่ามีรถคันแดงๆจอดอยู่ข้างหน้า ผมก็มองเข้าไป เอ้า เป็นทางที่เราเหมือนฝันเลย
เพิ่น เพิ่นมาเฮ็ดหยังว่าติ
ผมก็เลยจอดรถ ใช่ ก็เลยจอดรถแล้วเดินเข้าไป ปรากฏว่าไปเจอพระนะครับ เออ ไปเจอพระธุดงค์ท่านก็ จะมาสร้างกุฏิอยู่นี่แหละครับผมลูกศิษย์มาประมาณ สองสามคนนี่แหละ
กำลังกวาดกวาดทางเข้าป่าบ่
ใช่กำลังถางถาง แต่ท่านไม่ได้ถางหรอกลูกศิษย์ท่านถางนะครับ ก็เลยไปสนทนาธรรมกับท่าน อ่า พอวันที่สองเบิกทรัพย์ก็เอาน้ำเข้าไปเมื่อวานเนี่ยเอาน้ำเข้าไปเนาะ
เมื่อวานน้ำเข้าไป
ใช่ ก็เจอลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็เลยเขาก็คุยกันเรื่องไอ้นี่แหละ เรื่องแนวทางนี่แหละครับผม
ค่ะ
ก็เลยไปขอเขา <laughs> เขาก็เลยให้มานะครับ งวดที่แล้วก็ได้ยินข่าวว่าศูนย์สี่สี่นี่แหละครับผม
อืมบัดนี้อยู่นี่ภูมิเปิดใหม่เด้
อืม ภูมิเปิดใหม่
เพิ่นก็เพิ่งมาอันเฮ็ดได้มื้อสองมื้อ
ครับ
เพิ่นก็จะต้องมีที่มาล่ะค่ะเลขเนาะมีที่มาอยู่ในหั้นล่ะ
ครับ
เอาอันเพิ่นให้ตัวใดเนาะอันยกให้เบิ่งแหน่บัดนี้
ใช่ ให้หนึ่งเจ็ดห้ากับหนึ่งสี่ห้าครับ อันนี้ไม่ใช่เลขผมนะ อันนี้เป็นเลขพระธุดงค์นะครับ
โอ้เลขบ่หลายหางเลขน้อยๆหาง
พระธุดงค์ มีมีแค่นี้ครับผม
หนึ่งสี่ห้ากับหนึ่งเจ็ดห้าพี่น้อง
ครับ อันนี้เลขลูกศิษย์ท่านให้มานะครับผม
ค่ะ ก็เลยมาฝาก เอฟซี
อืม
เนาะค่ะ เพราะว่า
อันนี้ท่านไม่ได้บอกนะ
อุปอก็ตามหาแนวทางอยู่แล้ว
ครับ
คือเพิ่นมาเปิดภูมิใหม่ภูมิใหม่ก็สิ
ครับ
ก็สิมีที่มาอยู่นั่นล่ะค่ะเนาะ เอาง่ายๆจ้ะ
ครับ ท่านก็ บอกไม่ได้เนาะเพิ่นสายปฏิบัติเนาะ
เพิ่นบอกแต่เลขมาแหม
ลูกศิษย์นะครับ ย้ำลูกศิษย์ไม่ใช่ปู่นะครับ
ลูก อืม สิว่าความนั้นความนี้อีกเด้เนาะ
ใช่ ลูกศิษย์ลูกศิษย์บอกนะครับ ผมก็เลยเป็นสื่อกลางมาพูดแทนเนาะ
เพิ่นเอิ้นพระธุดงค์อิหยังเกาะ
พระธุดงค์ป่างูใหญ่
ธุดงค์เดี๋ยวจดชื่อไว้ก่อนป่างูใหญ่นี่เคยมีงูบ่จ้า
มันมีงูเหลือมงูหลามอยู่ในป่าครับผม
คนเห็นนะ
คนเห็นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าปู่เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ปู่เพิ่งมาปู่ยังไม่เห็นเหรอ
<laughs> ผม ใช่ไหมครับ
อืม
ท่านก็มาจากที่อื่นแล้วครับผม
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นี่นี่นี่ครับ เห็นเห็นเนาะ
จ้ะ
ครับ
อย่างว่าต้องพี่แน่วันนี้อืม
ก็เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม
เห็นบ่
คือ
เอฟ ซี
ท่านให้มาเนาะ ผมก็มานำเสนอ
อย่างว่าทั้งพี่แน่วันนี้หลายกล่องคอยไหลมา
อืม
กล่องของเจ๊บ่เห็นเลย
ครับ ป่าข้างหลังนี่แหละครับผม
ค่ะ
ถ้าใครมาใกล้ๆมาขอปู่ขอพรปู่ย่าเนาะ ผมก็จะพาเข้าไปกราบพระธุดงค์ครับผม อยู่ตรงข้ามกับผมเลย
พอได้มุงหลังคาให้เพิ่นเนาะหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสี่ห้านะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะจัง
ตัดเล่นด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะจังไดก็ต้องขอบคุณโอปอที่เอามาแบ่งปันเด้อค่ะ
ครับ ครับ